สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
อวยแม่เราเหรอ
ตอนนี้ก็ ทีมงานก็มาแล้วนะคะ ทีมงานที่จะมาถ่ายทำรายการ ซึ่งเอาช้างของเรานะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
เนี่ยก็ไลฟ์สดเหมือนกันยูทูบเบอร์
คลิปก็ไม่ได้ไลฟ์สัญญาณมันน้อย อ่า เดี๋ยวช้างเราก็จะไปรับนะคะ แขกนะคะน่าจะ
ค่ะวันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเราพามาที่โคชอาณาจักรค่ะและตอนนี้เรากำลังจะนั่งช้างลงไปอาบน้ำให้ช้างกันนะคะ
อืมนี่ค่ะ อืม
ช้างตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ทองเงินครับพายทองเงินครับ
ช้างทองพายทองเงินค่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราจะขึ้นช้างแล้วก็เดินไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ไปเล่นน้ำกับช้างนะคะตามไปดูกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ
แฟนเพจตะลุยอีสาน
อ่านำทีมพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ทองเงิน นำทีม อ่าน้องๆนะคะอ่าตามด้วยพี่ขวัญ แล้วก็พลายงามค่ะงานแรกที่มา ออกงานกับโครงการนะคะเดินป่านะคะวันนี้ น่าจะเดินป่าแล้วก็ลงไปที่น้ำชีที่เราเคยมานะคะ
สวยมากเชื่องมาก ซึ่งวันนี้ทีมงานของเรา
ทีมงานก็มากันหลายคนพอสมควรนะคะ ช้างพลายน่าจะมีสี่เชือกนะคะแล้วก็ช้างพังอีก สามเชือกหรือเปล่าเนี่ย รอดูนะคะอ่ะ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวให้ อ่ะบรรดาทีมงานมาก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ช้างเราก็มาเทียบเกยแล้วนะคะ นู่น พ่อใหญ่ทองเงินนำทีมค่ะมามาเด็กๆอืม พ่อใหญ่ทองเงินนะคะเป็น พี่ใหญ่ในวันนี้นะคะ มาบ่อย รู้งาน อ่ารับแขกแล้วนะคะ อืม พ่อใหญ่ทองเงินรับแล้วนะคะนู่นได้ อ่ารับแขกสาวสวยนะคะ
จิมจิม พี่เดียว
อ่ะต่อไปใครครับพี่ขวัญ มาเขาก่อนบอก อ๋อพี่ขวัญยังไม่ใช่ไหม
มามาตัวผู้มาถ้างั้น ไม่ใช่เดี๋ยวจะให้ตากล้องขึ้นไงตัวผู้จะเอาให้นักแสดงขึ้น
เออ
อ่าโก้โก้
อ่าพระเอกเราไว้กับนักแสดงขึ้นนะคะ ตากล้องจะให้ขึ้นพังสาวๆ
เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นนั่งกันทุกคนก่อนแล้วเราก็จะเทสว่าจะตัวไหนจะออก
นักแสดงก็จะขึ้นช้างทรายนะคะส่วนตากล้องก็จะขึ้นช้างพังค่ะ
น่าจะออกรายการ อ่าอะไรสักอย่างนะคะร้อยอะไรร้อยแปดพันเก้า
ร้อยแปดพันเก้า
อ่า
ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็มา ถ่ายทำรายการนะคะ
นั่งหันหลังก็ได้ ได้ไหมพี่เดี่ยว นั่ง ใช่นั่งหันหลังหันหน้าไปทางหลังช้าง
แล้วบ่มีเสือกให้เขาจับ
วันนี้ผู้ใหญ่ก็มาร่วมถ่ายรายการ ทีวีนะคะ
อ่า มาแล้วอันนี้อันนี้จะเป็นพังเหรอพังจิ้มเหรอ
อันนี้ช้างจิ๋มค่ะช้างจิ๋ม
พังจิ้มช้างสวนสัตว์ใช่ไหม
ค่ะเป็นช้างของโครงการนะคะ
ถ้ามันไม่ได้ตัวที่มันได้มา ลองดูลองดูก่อนถ้ามันไม่ได้ก็เอา
อ๋อยังยัง เทียบคอควานขึ้นเลยวะช้างไม่เทียบเกยนะคะนี่นี่นี่คือลักษณะของช้างที่ไม่เทียบเกยนะคะ
ค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่มาบ่อย
ก็จะขึ้นยาก เพราะว่า
พ่อใหญ่เห็นสาวๆค่ะ
ถ้าช้างเทียบเกยนี่คือถ้าไปยืนข้างๆเกยเขาจะเอาลำตัวแนบชิดเลยนะคะ ถ้ายืนลักษณะนี้คือเขาไม่เทียบเกยนะคะ ถ้าจะขึ้นลงก็ยาก อ่านี่คือตากล้องนะคะ อ่ะอ่ะ
จะขึ้นช้างพังค่ะ
<laughs> อืม
พร้อมเลยนะคะ
อ่าตากล้องเราหันหลังนะคะไม่กี่ธรรมดา
บางทีหันหลัง
อ่าโอเคหันหลัง
หันหน้ามาข้างหลังนะคะเพื่อที่จะถ่ายนี่นะคะ
จากนั้นไป พังไหนอีกพังตุ๊กพังตัก
แสดงค่ะก็จะขึ้นช้างทราย
อ่าเดี๋ยวรอก่อนค่ะ อ่าตอนนี้ พัง ตุ๊กตักก็มาแล้วนะคะมารับ อันนี้แล้วช้างแม่ลูกใช่ไหม แม่ลูกนะตุ๊กกับตักเนี่ย
ในมือตุ๊กบ่ ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเชือกไหนตุ๊กเชือกไหนตักนะคะ อืม
เอาน้ำมะโคนาทีนะ
มะกุเน่ อ่ารับแล้วทีนี้ก็ถึงคิวหนุ่มๆของเรานะคะ อ่าถึงคิวหนุ่มๆของเราแล้วค่ะ
ไปครับตามคนเข้าไปตามด่าเข้าไปลูกโอ้ ยังน้อยยังนี่จุดเดียวจุดจุดจุด ฮะ ว่าจุดยัง
อ่าพลายงามก็ อ่าซ้อนสองนะคะอัดสามนะคะพลายงามอัดสามวันนี้
ของพี่เตี้ยเปล่าเลย ของพี่เตี้ยเปล่าเลย
เปล่าเลยบอกโอ้สบาย โอ้ยทำไมเองน่าจะบอกตะดุนแล้ว
อ้าวพลายงามซ้อนสาม เอาดูพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญคนใคร บ่าวลำล่าเหรอโอ้
โอ้ยบ่าวกับล่าขี่ดาก
อืม
ดากแดกเออแดกดาก
เออ
ช้างมานานแล้ว อ้าวเคลื่อนครับ
เดินหน้า
อ่านี่ก็ รับแขกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งตากล้องแล้วก็นักแสดง แล้วก็ผู้บรรยาย
ไปก็ได้พี่จะขับให้
เดี๋ยวพี่เดียว พี่เดียวออกไปก่อน พี่เดียวดูตากล้อง ช้างช้างเชือกแรกเลย ไปนี่ครับไปถนน
อ้าวไม่ได้ไปป่าใช่ไหม <coughs> วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะวันนี้คือไปตามทาง แล้วก็ลงน้ำชีเลยนะคะ ก็ไปดู เชือกแรกนะคะ
ถือว่าได้มันซื้อหอก ซื้อหอกมากสร้างพี่ย่านตัว
อ่าเดินทางนะคะดูนะคะ เชือกแรก ก็จะเป็น ตากล้องนะคะ อ่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะอืม ก็มีการสัมภาษณ์กันไปในทางนะคะ พูดคุยกัน ระหว่างอ่าพิธีกรกับเจ้าหน้าที่ของโครงการนะคะแล้วก็มีนักข่าว อ่าเดี๋ยวก็จะพาไป อ่า พาช้างอาบน้ำนะคะ อืมวันนี้กี่เชือกดูนะคะ
ก็จะเดินคู่กันค่ะ
เตือนเตือนกันไว้อะนะครับ
อืมโอ้พ่อใหญ่ทองเงินได้รับแขกเลยนะคะ โอ้โอ้
เราไม่กล้าแบบยกมือขึ้น ต้องต้องมาอยู่นี่ทุกวันค่ะพี่
อ๋อปิดท้ายด้วย
สวัสดีครับ
พลายวีโก้
ดังๆหน่อยโก้ก่อนจะพาลงสนาม
อ้าว
สูงครับผม
ไม่มีเสียงครับโอ้นึกว่าจะขายขี้หน้าควานนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะเสียงดังมากพลายวีโก้นะคะ
ปิดท้ายขบวนค่ะ
ปิดท้ายขบวน
ไปลูกไปเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่น้ำชีกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ ขบวนช้างของเราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำชีนะคะที่ที่เราเคยมานะคะ รอบก่อนที่เรามาถ่ายรายการเป้อารักษ์นะคะ รอบนั้นพี่แซมมานะคะ รอบนี้เราพาพี่ขวัญมา ท่านใดอยากจะมาสัมผัสนะคะ วิถีชีวิต แบบนี้นะคะพาช้างมาอาบน้ำเล่นน้ำนะคะ
แกลงลูกให้พี่เขาลงกันพี่เขาจะเปียก อ่าลง
อ๋อหนู อันนี้คือให้แขกลงก่อนเพราะว่ามีควัน
เอาซ้ายออกมาเงาเพื่อจะลง ลงทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้ลงเลยพี่
อืมส่วนพ่อใหญ่ทองเงินก็นุ่น พาแขกลงแล้ว
เอาอันนี้ไอ้กูเนี่ยมึงกูสิลงเองมัน
พาสาวสวย
วางไว้นี่ก็ได้
อืม สาวอาบเลืออาบน้ำแล้วนะคะนุ่น เอาสาวตุ๊กสาวตัก เพราะว่าเขาอยู่นี่ประจำนะคะตุ๊ก ตุ๊กตักแตงนะคะที่ คุณแม่คุณยายแล้วก็คุณหลานค่ะวันนี้คุณหลานไม่ได้มา น้องแตงไม่ได้มานะคะ ลงไปอาบน้ำกันละค่ะอากาศร้อนๆวันนี้ ช้างก็จะเล่นน้ำสบายหน่อยนะคะ นู่นส่วนนู้นพี่ขวัญของเราค่ะนู่น พาแขกลงน้ำค่ะพาแขกลงน้ำแล้ว อืม น้ำช่วงนี้ก็เยอะหน่อยนะคะปีนี้น้ำไม่แล้งไม่แห้งเหมือนปีที่แล้วนะคะ อืม ไปแล้วค่ะนุ่นพ่อใหญ่ทองเงินน้ำทิพย์นะคะนุ่นแล้วก็ พี่ขวัญไพรงามก็ตามแล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อ่า สาวตุ๊กสาวตักแล้วก็ พายวีโก้แล้วก็พังจิมนะคะ
แลนน้ำถึงก็บินเลย
โอ้ลงแล้วพี่ขวัญพาแขกลงน้ำแล้ว เปียกทั้งตัวเลย เปียกทั้งควานเลยนะคะตอนนี้โอ้โห
บอกบอก
หมดน้ำแล้วค่ะมีความสุข
บอกมือให้กล้องหน่อยดิ
อืม เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ โอ้โอ้มุดหัวแล้วมุดหัวแล้ว
มีชุดเปลี่ยนไหม
น้ำลึก น้ำลึก น้ำท่วมหัวเลยครับ
ท่วมค่ะท่วมขนาดช้างยัง
เอาถ้าเกิดหลุดปุ้งไปทำไงนะ
<laughs> โอ้นี่ความสุขค่ะดูพี่ขวัญเรา มุดขึ้นมุดลงนะคะแต่ละเชือกเย็นสบายเลยค่ะ
ช้างเขาก็ชอบ
อืม
เออ
สั่งเขาพ่นได้ค่ะ
ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
พ่น
กำลังกระพ่นเขากำลังสั่งอยู่ค่ะนุ่น สั่งเขาพ่นได้ค่ะสั่งเขาพ่นเลย พ่นน้ำหน่อยเออนะพ่นแล้วค่ะพ่นแล้ว
สุดยอดจริงเลยพี่วัดครับ
โอ้ดูพ่อใหญ่เล่นน้ำใหญ่เลยค่ะพ่อใหญ่ เอ้าพี่ขวัญเป่า โอ้พี่ขวัญเป่าใส่ <laughs> อืมมีความสุขอย่างไปนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งทีมงานนะคะ
มีเคล็ดลับไหมเวลานั่งช้างยังไงให้มันแบบว่าผ่อนคลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ